แม็กของใคร นี่กูจะเอารถไปซื้อของ
ช่วงท่านใดสนใจนะครับโค้ชโลดแกก็เปิดสอนว่ายน้ำอยู่ที่ปักธงชัย นะครับ เบเกอร์เบเกอร์เบเกอร์อ่าสนามหนึ่งครับคู่สามหนึ่ง บอสเติร์ดโอเคครับ ขอบคุณโค้ชนะครับจากมาจากโชคชัยครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับภาษาจีไหล ไม่มีใครจัดเราจัดครับ
เฮ้ยเช็คบอลตั้งตั้งเช็คบอล
ไปเลยไปเลย
พร้อมยังประตู เข้าเลย ไม่เป็นไร บอลไปบอลไป ไปสุด แทงได้แทงลูก เข้าเออไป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  ไป โอเค ผมเล่นผมเล่นผมเล่น ผมยิงผมยิง อัดก่อนลูกอัดก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาที่ว่างตัวเปล่าหาที่ว่าง ตัวเปล่าหาที่ว่าง อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
ไป
ผมวิ่งงาน ได้ได้ เดิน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 
หลัง เปลี่ยนแกนหน่อยเปลี่ยนแกนหน่อย โอ้นี่นี่ เฮ้ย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  บังไว้บังไว้ก่อนบังไว้เออบังไว้ไป
ไปได้จิ้ม
ใส่ให้เต็มเลยตะกายใส่เต็มเต็มเลย เออเฮ้ย ตะกายถึงตะกายถึง
นั่งดูบอลเจ็ดสีอ่ะ ใช่ไหมได้ยินแต่ไม่พูดไม่พูด รักษาตำแหน่งก่อนลูก
ครับทุ่มมาหน้าครับ
เร็วเร็ว เร็วเกมเร็วตำแหน่งไหนประกบตัวนั้นตำแหน่งไหนประกบตัวนั้น
ยังยัง มันจะเสียจังหวะตรงที่บอล
เอาบอลลงก่อนเอาบอลลงก่อน แข็งแรงแข็งแรงลูกบอลจะลง
ดันก่อนเบียดไว้เบียดไว้เบียดไว้ โต้แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยดิ
ประกบตัวไหนตัวนั้นลูกตามตำแหน่งดูตามตำแหน่งเออ
เล่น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 ถึง
ฉีกไปพอฉีกไปฉีกไปฉีกไป
เดียวโต้
พลิกเด็กพลิกเพื่อนพลิกเพื่อน
อย่าให้ซองอย่าให้ซอง
แอบมั่นใจหน่อยเอ้ยส่งบอลน่ะ
ส่งเลย เอาเอาได้ลูก
เย้
โต้ถึงโต้
พ่อพ่อฉีกมาพ่อฉีกมาทางนี้ เออตวัดเลยตวัดได้ตวัดไปไปไปขวาว่าง
ไปยังไปยัง
บุ้ม เฮ้ยนี่แหละนี่แหละสิ่งที่กลัวนี่แหละสิ่งที่กลัวนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่กลัว สนามไม่เร็ว
แอบวิ่งเข้าไปครับ ถอยมาถอยมา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โต้ไม่ต้องเดินเลย
เดินเดินเกมเลยลูกเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยอย่ารอบอลอย่ารอบอลลูก
อย่ารอบอลลูก
ฟาวนะไม่ฟาวนะเดี๋ยว
ไอ้โทนี่ไปแก้หน่อยดิ
สายว่างสายว่าง เรียกเลย
ไปแก้หน่อย
ตัวเดียวตัวตัวเดียวที่เหลือเดี๋ยวมาตัวไหน
ช่วยหน่อยดิช่วย
แค่ตัวไหน
เอาเลยโซ่ง่ายง่ายง่ายชิงชิงชิง
มาบอลเย็น
พึ่งเลย
ตัดเลย กายยิงได้ยิง ให้เสียงกันหน่อยลูกให้เสียงกันหน่อย
เดินเดิน
ขวาว่างนะปีกขวาว่างนะปีกขวาว่างนะ ปีกขวาว่างนะปีกขวาว่าง โอเค ขวาว่างลูก ตัวนี้ตัวนี้ขวาว่างขวาว่าง เออ ไป โอเค โอเค เอาอยู่ก่อนเอาอยู่ก่อน
จับไว้วันนี้ เฮ้ยสู้ได้
ฮะ ช่อง มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ สนามมันไม่เรียบลูกเข้าให้ถึงเลย เออ สนามมันไม่เรียบเอาให้ถึง ยิงได้ยิง
หาบอลหน่อยกาเรียกบอล
ถอยถอยก่อนถอยก่อนเข้าคนนึงเข้าคนนึง
เดินไปเดินคนนึงอ่ะโอ้ยไปล่างไปล่างยิงเลย ตุ้มเลย ยาว
เออเข็นไปเข็น
ไปทำมาแล้ว
คนนี้ไป
คนนี้เก็บบอล
ให้เข็นก่อน
จ้า ย่ำ
เข็นว่างเข็นว่าง
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับปักธงชัยชุณหวันวิทยาคาร เอ ยังเสมอกับโปรคิกอะคาเดมี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
รีบไปกินข้าวรีบกินอะไรดิอาจารย์แม่ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง ลองสั่งข้าวไปกล่องไว้ยี่สิบกล่องอ่ะอาจารย์แม่แล้วมากินเลย ต่อไปได้บอมครับ
เดิน เดินวิ่งวิ่งวิ่ง
โมโมลูกเรียกโม โตกินน้ำโต
ผู้ว่างผู้ว่างผู้ว่าง ผู้ว่าง เออ เออ
เดิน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 
ใส่ได้ใส่แล้ว เออ ปึ๊บเออไป ตาม
เป็นโปรคิก ยิงขึ้นนำปักธงชัย ชุณหวันวิทยาคารเอไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
มีนา มีนา ตื่นหน่อยตื่นหน่อย
ใส่ได้ใส่ ออกแล้วออกออกแล้วออกแล้วออกแล้วช้าช้าเย็นก่อนแค่ก่อนแค่ก่อนตัดเปล่าก่อน
ไม่ไหวอย่าฝืนลูกไม่ไหวอย่าฝืน
โอเค นี่เรามันวิ่งตาม
เฮ้ยลงไปเชื่อมบอลหน่อยดิโมมันเตะไม่ถึงมีนะมีนะ มีนะเธอเตะได้เธอเตะเลยโมมันเตะไม่ได้หรอก
อย่าล็อก เล่นง่ายๆลูก ดีไม่แปะให้โกเลย ถ้าไม่วิ่งตามก็ลุกเดียวโกเรียกเลย โอเคโอเคถึงลูกถึงถึงเออ คู่ชีคู่ชีคู่ชี เพ่งไปเพ่งเพ่งไป โอกาสโอกาส ดีนะไม่ใช่โป๊อะถ้าโป๊เสียงดังกว่านี้ โอเค โอเคโอเคไปต่อต่อต่อ
เฮ้ยรีบกินรีบกินลูกอีกแค่สามคู่เอง
ตาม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 
โอ้โหโม โมเยี่ยมโมเดียว ไม่หลับไม่นอน
เฮ้ยไม่ถึงได้ดิ
เยี่ยมเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ป้ายจะเริ่มดิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นรับก่อนรับก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว รับก่อนรับก่อน
เข้าแล้วนะต้องเข้าแล้ว
มามามา
เดี๋ยวเลยเด้อ
เป็นโปรคิกยิงขึ้นนำปักธงชัยชุณหวันวิทยาคารเอไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
เร็ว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  วาวิ่งไปก่อนเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เล่นบังไว้เบียดไว้เบียดไว้เบียดไว้ บังไว้บังเลยบังไว้
เดี๋ยวยังมองเพื่อนก่อนลูกมองเพื่อนก่อน
รับบอลหน่อยลูกช่วยไปรับบอลหน่อย
ไต่เส้นมาก่อนไต่เส้นมา ลูกไต่เส้นมาลูก
โอเคบังไว้เออไป ตัวนี้ฉีกไปตัวนี้ฉีกไปตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ มันมัวแต่มองมัน
หลังได้หลังได้ลูก
อันนี้อาจจะไม่ทันลูกเดี๋ยวก่อนรอให้มันจบเดี๋ยว
ไอ้ผู้ให้พูดไอ้ support ผู้ไว้เออโอเค ได้ลูก
รองเท้าอยู่ไหนรองเท้าเปิดไหนใส่เลยก็ได้เนี่ย ใส่แล้วก็ไปวอร์มกับเพื่อน มานั่งใส่
เห็นไหมจิ๊บดี เห็นตามกัน เดินขึ้นไปอีก
เฮ้ยท่านบ้าเคลียร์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 เลยลูก ตูประตูประตู เออ เออ เข็นเบียดไว้เข็นเบียดไว้ไปเข็นไปฉีกฉีกเลยฉีกตรงนี้ตรงนี้ เออตามน้ำเลย พุ่ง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 ขึ้นเลยเออ
ลงไปวิ่งอย่างเดียวลูกวิ่งไล่บอลอย่างเดียวเลยนะลงไปใหม่อ่ะ ให้หมดเลยหมดทั้งหมดเลย ตันไว้ตันไว้ เอามา มาออกมาออกมาออกมา เต้นละ เต้นเต้นมาเต้น เต้นไปไหมโค้ช เต้นเต้นได้ไหมเนี่ย เต้น เข้าบอลเข้าบอลเข้าเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งอย่างเดียวเออ วิ่งเลยเข้าบอลเออ เชียร์ เออเออเออ เออ ไปวิ่งอย่างเดียววิ่งเดียว วิ่งแล้วลูกไล่บอลไล่บอล บอลนอนบอลอยู่บนหลังตั้งนาน เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง นับทอนนับทอนเคลียร์เคลียร์ ลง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 
ดูตัวประกบ ดูตัวประกบ อย่าไปยืนคนเดียว
เออเออแทบหงายหลังแทบหงายหลัง เบียดไว้เบียดไว้คุณเบียดไว้เบียดไว้ เบียดเบียดเคลียร์ เออ บอลยิงบอลยิงบอลยิงหลุดแล้วหลุดแล้ว ช่วยวิ่งอย่างเดียว ไปไปไปยิง คนตัวคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
ถอย ถอย ถอย
นี่ฟังนะ พวกสิบเอ็ดปีชุดเต็มอ่ะแทนที่มันจะสู้เขาได้กว่านั้น
สปาก่อน
สเปะสปามากเลยเมื่อเช้าเนี่ย มันไม่มีความพร้อมเลย เอาใหม่ทำไมไม่มีโอกาสเข้ารอบเห็นไหมเรายังบุกเรายังชนะปักธงชัยได้เลย เราไม่สู้กัน ตัวหลักเราสู้กันให้ได้ ซ้อมมานั่นไหนซ้อมมาเอามาใช้
เอาบอลลงเอาบอลลง เก่าทำอะไร
นั่นน้ำเราใช่ไหมล่ะไม่มีใครวิ่ง
จ่ายจ่ายจ่าย คนคน จ่ายแล้วเออเรียกไปไป ฟังก่อนฟังก่อน คนคนเคลียร์เคลียร์คุณเคลียร์ เคลียร์ไม่ได้ชนก่อน เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน
เอาละครับตอนนี้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับสนามสองครับแต่โปรคิกไปที่ไหนเสียงไม่ดังไม่ใช่นะฮะ <laughs> อย่าลืมนะครับการแข่งขันในวันนี้เรามีการถ่ายทอดสดทั้งสองสนามนะครับในหน้าเพจเรานะครับเข้าไปดูได้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้มีเสียงบรรยายครับวันนี้เนื่องจากพาเด็กๆแข่งด้วยไปในตัวครับวันนี้ กับการแข่งขันฟุตบอลญาติสันเทียแอนเสือพันธุ์ครับ ยู สิบเอ็ด และ ยู สิบหก ในวันนี้ครับผสมผสานกันไปครับ นี่ฮะสนามหนึ่งตอนนี้จะเป็นบอสเติบครับตอนนี้ สนามหนึ่งจะเป็นบอสเติบเอ็กหญิงลีเจอกับเบเกอร์โชคชัยอ่า ส่วนสนามสองครับตอนนี้ครับ โปรคิก กับปักธงชัยชุนหวันครับอ่า ชุดอะไรลูกบีเชุด
เอ
A ครับอ่าปักธงชัยชุนหวัน A ฉะนั้นนี่สนุกแน่นอนครับทั้งสองสนามวันนี้ครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ในเพจแฟนคลับฟุตบอลนะครับสองครับ
เคลียร์เคลียร์อย่าฟาวอย่าฟาวเคลียร์
ไม่พ่อสนามเนี้ยนะ
เคลียร์อย่าฟาวนะ
อ่าสนามสองแปด
เออมามาทำเลย
ครับผม
เป็นโปรคิกอะคาเดมี่ครับเอาชนะปักธงชัยชุนวันวิทยาคารเอไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ